สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ 12 เมษายน 2562 ราคาทองคำระหว่างวันสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำไม่มากนัก ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,293.79 บวกเล็กน้อยประมาณ 1.39 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันราคาย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,290 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,294.36 ทั้งนี้การเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของทองคำยังถือว่ามีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ชี้ว่าสงครามการค้าโดยเฉพาะสงครามภาษีรถยนต์จะรุนแรงกว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ IMF ระบุว่าสงครามการค้าครั้งใหม่ที่ถูกสหรัฐจุดชนวนโดยภาษีรถยนต์จะสร้างความขัดแย้งต่อการส่งออกจากประเทศต่างๆจำนวนมากเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีในลักษณะของทางฝั่งสหรัฐที่จะจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากประเทศต่างๆซึ่งจะทำให้ประเทศคู่ค้าของสหรัฐมีการจัดเก็บภาษีสหรัฐในลักษณะของการตอบโต้และประเด็นดังกล่าวจะเพิ่มความขัดแย้งให้กับนานาประเทศซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยที่สามารถต้านทานผลกระทบจากสงครามทางด้านภาษีได้และยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันทองคำให้ถูกลดความน่าสนใจลงในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำได้รับปัจจัยบวกจากความผันผวนของเศรษฐกิจจีนกดดันตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ของจีนมีการปรับฐานและอ่อนตัวลงจนส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมีแรงกระเตื้องหรือมีแรงซื้อกลับเข้ามาทั้งนี้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนอ่อนตัวลดลง ตอบรับข้อมูลเศรษฐกิจเชิงลบของจีนโดยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตร่วงลง 1.33 จุดหรือว่า 0.04% หลังจากสำนักงานศุลกากรจีนรายงานยอดส่งออกเดือนมีนาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงระดับ 21.3% เมื่อเทียบเป็นรายปีขณะที่ยอดนำเข้าหดตัวลง 1.8% โดยหากคำนวณในรูปแบบของสกุลเงินหยวนมูลค่าการค้าระหว่างประเทศของจีนในไตรมาสแรกของจีนปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.7% ขณะที่การส่งออกในไตรมาสแรกมีการบวกขึ้นมา 6.7% อย่างไรแล้วก็ตามสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความผันผวนให้กับแนวโน้มเศรษฐกิจของจีนและตัวเลขการส่งออกที่มีการสวิงหรือมีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงทำให้แนวโน้มของเศรษฐกิจจีนยังคงมีความผันผวนตามไปด้วย นอกจากนี้ในส่วนของทองคำได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มจากผู้ว่าธนาคารกลางอังกฤษชี้ต้องขยายเวลาในการหาฉันทามติกรณีเบรกซิต วันนี้นายมาร์ค คาร์นีผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษระบุว่านักการเมืองของอังกฤษอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการหาวิธีการเดินหน้าเบรกซิตหลังจากนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ของอังกฤษตกลงเรื่องกำหนดการเบรกซิตออกไป 6 เดือนก่อนที่จะต้องมีการแยกตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปทั้งนี้อังกฤษเผชิญกับความเสี่ยงกรณีเบรกซิตไร้ข้อตกลงแต่อย่างไรแล้วก็ตามอังกฤษยังคงมีระยะเวลาจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมในการหาฉันทามติและนายมาร์ค คาร์นีแสดงความยินดีที่อังกฤษสามารถลดความเสี่ยงจากการถอนตัวโดยไร้ข้อตกลงโดยมีการยืดระยะเวลาได้ไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตามทองคำถูกกดดันจากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของสหภาพยุโรปมีทิศทางชะลอตัวลงโดยนิตยสารฉบับหนึ่งมีการรายงานว่าการคาดการณ์ของรัฐบาลเยอรมนีมีการปรับลดการเติบโตของเศรษฐกิจในปี 2019 ลงครึ่งหนึ่งสู่ระดับ 0.5% จากระดับ 1.0 อันเป็นผลจากการส่งออกที่ย่ำแย่ความตึงเครียดทางการค้ารวมทั้งการคาดการณ์ใหม่ต่อแนวโน้มการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมนียังคงมีทิศทางชะลอตัวลงทั้งนี้รัฐบาลเยอรมนีคาดการณ์ตัว GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศมีโอกาสเติบโตเพียง 1.5% ในปี 2020 ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบเชิงลบจากสถานการณ์ต่างๆในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,280 1,273 และ 1,265 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,300 1,309 และ 1,320 อย่างไรก็ตามแม้ว่าราคาทองคำจะมีลักษณะของการทรงตัวในกรอบและราคาพยายามทดสอบโซนแนวต้าน 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่แรงซื้อของตัวทองคำยังไม่มากนักหากราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือโซนดังกล่าวได้ราคาอาจเกิดแรงขายให้มีการปรับฐานและอ่อนตัวลงทดสอบโซนแนวรับสำคัญบริเวณ 1,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นยังคงแนะนำให้นักลงทุนพยายามลดการถือครองทองคำลงหรือเสี่ยงเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าวแต่หากรับความเสี่ยงได้น้อยอาจรอราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงจึงเข้าซื้อโดยใช้แนวรับสำคัญบริเวณ 1,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณา พร้อมตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคาเกิดหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวอย่างไรก็ดีนักลงทุนในตัวตลาด TFEX อาจคำนึงถึงความเสี่ยงเนื่องจากวันจันทร์และอังคารหน้าตลาด TFEX ปิดทำการเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ทองคำตลาดโลกยังคงมีการเปิดทำการตามปกติดังนั้นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยควรชะลอการเปิดสถานะเพิ่มและควรเน้นการทำกำไรระยะสั้นโดยพยายามปิดสถานะระหว่างวันให้ได้